สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนจ้า วันนี้น้อยได้รับพัสดุค่ะเพื่อนๆจะมาอวดนะคะ <laughs> เป็นพัสดุทางไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นคุณพี่ใจดีนะคะ ชื่อว่าคุณพี่ทวีนะคะ ซึ่งก็ได้ กรุณานะคะ ส่ง พันธุ์อ้อย นะคะ มาให้น้อยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นสองพันด้วยกันนะคะ มีพันธุ์ ที่ใช้คั้นน้ำนะคะ ได้ด้วยแล้วก็ แล้วก็ควั่นทานได้ด้วยนะคะ ทูเป็นอ้อย ทู อิน วัน นะคะ อร่อยนะคะ ชื่อว่าสายน้ำผึ้งแดนใต้นะคะ แล้วก็อีกพันหนึ่ง เรียกยากนี่น้อยท่องอยู่นานเนี่ย เอ่อ ชื่ออะไรอะ เบลลี่พุดด้านะคะ ฮาวาย ด่างเบลลี่พุดด้าฮาวาย อืม ท่องได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นอย่างไรรูปร่างหน้าตา เบลลี่พุดด้าฮาวาย เป็นอ้อยพันธุ์ ที่ปลูกประดับได้แล้วก็ทานได้นะคะ เนื้อจะนุ่มจะกรอบเหมือนกันนะคะ น้อยก็จะ ปลูก ขยายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ อยากจะขยายอยากจะปลูกทุกๆสายพันธุ์เลยนะคะ ถ้าสามารถที่จะปลูกได้นะคะ แล้วก็ มีพื้นที่เพียงพอนะคะ ตอนแรกเตรียมน้ำยาเร่งรากมาอย่างดี นี่น้อยทำเองค่ะ มีกะปิ มี เอ็ม ร้อยห้าสิบ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เวลาเราจะใช้เราก็ ตักมาผสมน้ำแล้วก็เสร็จแล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็น ด่างพุดด้าฮาวาย ห่อมาอย่างดีเลยดูสวยไหมคะ สวย เห็นไหมเนื้อเขาก็จะกรอบๆนะคะเนี่ย เห็นไหม นี่ด่างพุดด้าฮาวายอุ้ย พี่เขาบอกว่าแช่น้ำยาเร่งรากมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้อยจะแช่ ใส่น้ำยา แช่ไว้อีกสักหนึ่งคืนนะคะ เขาจะได้ เอ่อ อันนี้แห้งแล้วนะคะเพื่อนๆเขาแห้งแล้วเนาะเนี่ย ปล้องเขาแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวน้อยจะแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืน นี่นะคะ น้อยก็เตรียม เตรียมถังน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ดูให้ดูกระมังน้ำค่ะ นี่ค่ะ น้อยก็จะแช่ลงไป เดี๋ยวค่อยตักน้ำยาเร่งรากใส่เนาะ แช่ไว้ก่อน แพ็คมาอย่างดีเลย น่ารักจริงๆเลย พี่ทวีของเรา นี่นะคะ อย่างนี้นี่งอกดีมากเลยนะคะ เป็นช่วงปลายนะคะ ด่างพุดด้าฮาวาย เขาจะแตกอย่างนี้ด้วยเนาะ เขาจะแตก เพราะว่าอ้อยพวกนี้เขามี มีน้ำ มีน้ำเยอะนะคะ แล้วก็มีเปลือกที่บาง เขาก็เลยจะแตกเนาะ เพื่อนเคยเห็นไหมคะ ด่างฮาวายพุดด้า เบลลี่พุดด้า นี่ค่ะ ปลูกเอาไว้อย่างนี้นะคะ ประดับในกระถางก็สวยดีนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณคุณพี่ทวีมากๆนะคะ ที่ส่งพันธุ์อ้อยทั้งสองพันธุ์มาให้น้อยนะคะ ก็น้องจะขยายพันธุ์นะคะ ปลูกแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ น้อยจะไม่ยอมให้สูญพันธุ์เลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งแดนใต้ค่ะเพื่อนๆ อ่า พี่เขาบอกว่าลำไม่ใหญ่แต่ว่า แต่ว่าขยายพันธุ์ได้เห็นไหมคะ รากเขาจะแตกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้อยก็จะแช่ปนกันไปเลย เพราะว่าน้อยจำได้ว่าท่อนพันธุ์หรือห่อมาอย่างดีเลยค่ะ ว่าพันธุ์ไหนเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นอ้อยพันธุ์สายน้ำผึ้งแดนใต้ที่เห็นคุณน้องชโรธรนะคะ ไร่ ไร่ของคุณชโรธรนะคะ บอกว่าคั้นน้ำอร่อยมาก เฮียที่ไร่สมใจก็บอกว่าคั้นน้ำอร่อยนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมทางใต้ของเราเองนะคะ แต่ก็ส่งมาจากกรุงเทพนะคะเนี่ย ส่งกันไปส่งกันมาค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ เกษตรกรชาวสวนอ้อยของเรา น้อยขอขอบคุณมากๆนะคะ ในน้ำใจ เดี๋ยว ถ้าน้อยปลูกแล้วก็ลำใหญ่นี่โตแล้วเดี๋ยวน้อยจะส่งไปให้นั่งเคี้ยวเล่นนะคะ คุณพี่ทวีขา <laughs> นี่ค่ะ ลำเล็กแต่ว่าอย่างนี้ละค่ะ งอกง่ายงอกดี เพราะว่าพี่เขาปลูกในในเข่งนะคะ ในสวนหลังบ้านนะคะ ในพื้นที่จังหวัด ในพื้นที่ของกรุงเทพอะเนาะ ก็จะหาพื้นที่ในการปลูกยากนิดนึง อ้าว ยกขึ้นมานี่ อืม เห็นไหมคะ เนี่ยน้อยก็จะแช่ไว้แบบนี้ละค่ะ สักคืนนึง เดี๋ยวน้อยใส่น้ำยาเร่งรากสักนิดหอมมากเลยค่ะ พอเปิดออกมา แต่ถ้าเราไม่ใส่ตู้เย็นนี้เขาจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ แต่จะเสียหรือไม่เสียไม่รู้ แต่ถ้าเราแช่ตู้เย็นเนี่ยจะหอมมากเลยค่ะ ใส่นิดเดียวพอ ช่วยเร่งให้เขาแตกรากนะคะ แล้วก็ ตาเขาจะจะได้แตกแล้วก็พร้อมที่จะ เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าใน เครื่องเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มี วิตามินต่างๆนะคะ แล้วก็กะปิก็จะเป็นตัวช่วยในการเร่งรากได้อย่างดีนะคะ ผงชูรสก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตได้นะคะ บางตาก็แตกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องขอแช่ไว้สักคืนนะคะ คุณพี่ อยู่ในอ่างไปก่อนนะคะ คลิปนี้น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้อยนะคะ เดี๋ยวน้อยแช่แล้วก็บ่มเอาไว้นะคะสามคืน เสร็จแล้วเดี๋ยวน้อยจะพาไปไปปลูกไปลงใน เอ่อรถยนต์ที่น้อยผสมดินเอาไว้แล้วนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ